สวัสดีครับสำหรับในคลิปที่แล้วนะครับเราได้ทำการรู้จักนะครับในเรื่องของการที่จะเรียกเอาคลาสที่ BootStrap Framework เตรียมให้เราใช้งานนะครับสำหรับปุ่มที่เป็นลักษณะของ primary แล้วก็ปุ่มที่เป็นลักษณะของ success ซึ่งก็คือคลาส ที่เราจะกำหนดให้กับปุ่มหรือว่า button นี้นะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะเป็นการ customize หรือว่าการปรับแต่งขนาดนะครับซึ่ง BootStrap Framework ก็มีการเตรียม property ให้เราเรียกผ่านทางคลาสนะครับรูปแบบก็จะเป็นดังนี้นะครับ ครับในตัวอย่างของคลิปนี้ครับผมมีการเรียกปุ่มออกมาทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับโดยที่ class หรือว่า property class ของแต่ละปุ่มนั้นจะมีความแตกต่างกัน ปุ่มแรกครับเป็น btn success นะครับแล้วก็ต่อด้วย btn-lg นะครับซึ่งก็จะเป็นปุ่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุด ปุ่มต่อมาครับก็จะเป็นปุ่มที่มีขนาดปกติหรือว่า normal นะครับก็จะไม่ใส่ในส่วนของ btn lg หรือว่า btn sm btn-xs นี้ต่อนะครับ ปุ่มที่ 3 ก็จะเป็น btn success นะครับ btn-sm นะครับนี่ก็จะเป็น ปุ่มที่มีขนาดเล็กไซส์เล็กของ Bootstrap และไซส์เล็กที่สุดก็จะกำหนดเป็น property เป็น btn-xs นะครับซึ่งเราสามารถที่จะ customize หรือว่าปรับแต่งขนาดของปุ่มได้ตามความต้องการจากคลาสที่ตัว BootStrap Framework เตรียมให้เราใช้งานนะครับ ทำการ refresh นะครับ เราเห็นได้ว่าถ้าเป็นขนาดใหญ่ที่สุดนะครับก็คือ btn-lg นะครับ ถ้าเป็น btn ขีด เราไม่ได้ใส่คุณสมบัติเพิ่มเติมก็จะเป็นขนาด size normal นี้นะครับ แต่ถ้าเป็น btn ขีด sm ก็จะมีขนาดเล็กลงมาและขนาดเล็กที่สุดที่ Bootstrap เตรียมให้เราใช้งานก็คือ btn ขีด xs และนี่ก็คือการ customize หรือว่ากำหนดขนาดปุ่ม ของ BootStrap Framework ครับขอบคุณครับ